ครับสวัสดีครับสำหรับ ท่านที่ใช้คีย์บอร์ดบลูทูธนะครับกับโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับเวลาที่เราจะเล่นโปรแกรม Line นะครับโดยใช้คีย์บอร์ดบลูทูธตัวนี้นะครับพิมพ์ข้อความครับ ทีนี้เวลาที่เรากด Enter เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับเนี่ยสังเกตนะครับ Enter ปุ๊บมันจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่มันจะไม่ส่งข้อความตรงนี้เข้าไปใน Line นะครับ ซึ่งบางทีมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะฮะ ทีนี้นะครับผมก็จะแนะนำวิธีที่ทำยังไงนะครับถึงจะใช้คีย์บอร์ดบลูทูธตัวนี้นะครับในการกด Enter ปุ๊บแล้วก็ส่งข้อความเข้าไปใน Line เลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับอย่างแรกเลยออกไปที่ หน้าหลักของ Line ก่อนนะครับผมออกไปที่หน้าหลักของ Line ก่อน back ออกไปก่อนโอเคครับอันนี้เป็นหน้าหลักของโปรแกรม Line แล้วนะครับเสร็จแล้วให้กดไปที่จุดไข่ปลา3จุดนะครับด้านขวานะครับขวาบนตัวนี้ ไข่ปลาแนวนอนครับเสร็จแล้วปุ๊บนะครับจิ้มไปที่รูปเฟืองนะครับ ทีนี้ ให้เราเลื่อนนะครับเลื่อนเมนูนะครับหาที่เขียนว่า Chat and Toll นะครับจิ้มเข้าไปที่ Chat and Toll นะครับตัวนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่าส่งด้วยปุ่ม Enter นะครับตัวนี้ ตัวนี้แหละครับก็คือจะทำให้เราสามารถที่จะกด Enter ปุ๊บแล้วก็ส่งข้อความเข้าไปใน Line ได้เลยนะครับให้เรากดติ๊กถูกเข้าไปโอเคนะครับทีนี้ผมติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะกลับไปที่โปรแกรม Line ใหม่นะครับ ลองพิมพ์ใหม่นะครับตัวนี้ จึ๊บๆนะถ้า Enter ปุ๊บ นี่ครับมันจะส่งข้อความเข้าไปในโปรแกรม Line เลยนะฮะ นี่นะครับ นะครับ นี่ สวัสดีครับ Enter นะครับเข้าไปแล้วนะครับ ทดสอบการส่งด้วยปุ่ม Enter Enter ครับ วิธีการแก้ปัญหาก็คือเข้าไปตั้งค่าตามนี้เลยนะครับเราก็จะสามารถใช้ปุ่ม Enter นะครับ ในการส่งข้อความได้ตลอดแล้วคราวนี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ